หลวงปู่ศุขปราบผีปอบ 5. ปราบผีปอบและสิ่งลี้ลับ พุทธานุภาพคุ้มครอง แม้ว่าหลวงปู่ศุขจะเป็นที่รู้จักจากวิชาคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยม แต่ท่านก็มีชื่อเสียงอย่างมากในการปราบภูตผีปีศาจและคุณไสยด้วยพุทธานุภาพอันแกร่งกล้า เรื่องเล่าเกี่ยวกับการปราบผีปอบของท่านเป็นที่โจษจันไปทั่ว ครั้งหนึ่ง ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงต้องประสบกับความเดือดร้อนอย่างหนักจากการอาละวาดของผีปอบที่เข้าสิงผู้คน ทำให้ล้มป่วยและเสียชีวิตไปหลายราย สร้างความหวาดกลัวไปทั่วหมู่บ้าน เมื่อหมดหนทาง ชาวบ้านจึงรวมตัวกันขอความเมตตาจากหลวงปู่ศุขให้ไปช่วยขจัดปัดเป่า หลวงปู่ศุขไม่ได้ปฏิเสธ ท่านรับปากที่จะช่วยเหลือ เมื่อไปถึงบ้านที่เกิดเหตุ ท่านก็ได้นั่งสมาธิและบริกรรมคาถา จากนั้นได้ใช้ไม้เท้าเคาะลงบนพื้นดิน พร้อมกับกล่าววาจาศักดิ์สิทธิ์ ไม่นานนัก ร่างของผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง ก็เริ่มดิ้นทุรนทุราย แสดงอาการไม่เป็นปกติ และมีเสียงแปลกๆดังขึ้นในลำคอ หลวงปู่ศุขได้เพ่งกระแสจิต และบริกรรมคาถาขับไล่ผีปอบตนนั้น ไม่สามารถทนต่อกระแสพุทธานุภาพของท่านได้ จึงยอมจำนนและออกจากร่างของชาวบ้านผู้นั้นในที่สุด หลังจากนั้นชาวบ้านคนดังกล่าวก็ฟื้นคืนสติและหายจากอาการเจ็บป่วยทันที เหตุการณ์นี้สร้างความเลื่อมใสแก่ชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่ศุขในการปราบผีปอบแพร่ขยายไปไกล และผู้คนต่างเชื่อมั่นในอานุภาพแห่งพระเวทของท่าน